แล้วก็จะแจกใบเนื้อหาให้กับพวกเรานะครับ เป็นใบเนื้อหาที่ยังไม่ได้สรุปนะครับให้พวกเราเขียนลงไปให้ชัดเจนด้วยนะครับ ได้แล้วเขียนชื่อ ให้เรียบร้อย นะครับ เป็นแบบ ครับ Overload นะครับดูแล้ว overload ทำหน้าที่ตัดวงจรเมื่อกระแสเกินใช่ไหมครับ มาดู ชนิดของ overload นะครับ overload แบ่งได้เป็น2ชนิด ชนิดที่1ก็คือชนิดที่ติดตั้งไว้ภายนอก external overload นะครับ external แปลว่าด้านนอกนะครับ external ชนิดที่1นะครับ ไปเป็นชนิดที่2ก็คือชนิดติดตั้งไว้ภายในก็เรียกว่า internal overload ชนิดติดตั้งไว้ภายนอก นะครับหรือว่า external overload จะติดตั้งไว้ภายนอกตัวถังของคอมเพรสเซอร์นะครับดังที่ แสดงในรูปนะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับนี่คือตัว มอเตอร์คอมเพรสเซอร์นะครับ overload ติดตั้งไว้ตรงนี้ครับ ที่มือเราไปจับตรงนี้ครับนี่คือ overload นะครับติดตั้งไว้ภายนอกตัวถังของคอมเพรสเซอร์นะครับตั้งไว้ตรงนี้ครับ ชนิดต่อไปก็คือชนิดติดตั้งภายในนะครับจะติดตั้งไว้ ที่ภายในคอมเพรสเซอร์โดยจะติดตั้งไว้ที่ นะครับ ขดลวดของมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ตามรูปนี้นะครับ นี่อยู่ด้านในนะครับนี่ขดลวดของมอเตอร์ที่เขาพันไว้ส่วนตัวดำๆเนี้ยเป็น overload นะครับ overload ติดตั้งไว้นะครับแล้วมีสายไฟ ต่อมาภายนอก2เส้นนะครับ2เส้นนี้ต่อมานอกตัว มอเตอร์คอมเพรสเซอร์เพื่อเอาไว้ต่อวงจร ใช่ไหมครับไว้ต่อวงจรนะครับตัวนี้ นี่คือ overload นะครับชนิดแบ่งออกได้เป็น2ชนิด internal กับ external นะครับ นี้เรามาดู หลักการทำงานของ overload เดี๋ยวหลักการทำงาน ผมจะ ทำการทดลอง ที่ชุดสาธิต นะครับตรงนี้